สวัสดีเราสหายทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม FC Mobile กันอีกเช่นเคย หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ปลดรูเบน อโมริมไป เราก็ได้โค้ชคนใหม่มาแล้วนะครับแต่ตอนนี้ โค้ชคนนี้ก็คือเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูเลย <laughs> เราจะเล่นในแผน 4-3-3 Attack นะครับ เรามาดู 11 ผู้เล่นตัวจริงกันก่อนเลยนะ สำหรับ 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับ 3 ตัวบนจะเป็นอามัดเดียโร มาเดอุส กุนยา ไบรอัน เอมโบโม 3 ตัวกลางจะเป็นเมสัน เมาส์ บรูโน่ เฟอร์นันเดส คาเซเมโร แบ็กซ้ายจะเป็นแพทริก ดอกู แบ็กขวาจะเป็นนูสแตร์ มาสราอุย เซนเตอร์แบ็กคู่ก็จะเป็นมาไทเดลิกกับแฮร์รี่แม็กควายนะครับ ส่วนผู้รักษาประตูก็คือเซเน่ ลาเมนนะครับ เรามาดูรายชื่อตัวสำรองกันบ้างนะครับ ตัวสำรองก็จะมีลุคชอ เดโกดาโล คอบี้เมนู เบนจามินเชโก โจโชโซเซ่ เลนี่โย และก็ลิซันโดมาติเนสนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแนวทางการทำทีมของโค้ชคนใหม่ของเรา ภายใต้การทำทีมระบบ 4-3-3 Attack ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบสไตล์การทำคลิปโบ๊ะบะแบบนี้ ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเด็กผีตาดำๆคนนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันสักแมตช์หนึ่งก็แล้วกันนะสำหรับวันนี้เฮ้ยผมว่าผมจะอัปเดตคาซิเมโร่การ์ดใหม่อยู่นี่หว่าลืมเลยเนี่ย
แฟนๆฟุตบอลทั่วโลกครับ วันนี้เรากำลังจะได้ดูเกมสุดพิเศษครับในซีรีส์ของ Best of Three ครับ ทีมไหนชนะก่อน 2 แมตช์จะชนะซีรีส์นี้ไปครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเป็นอย่างยิ่งครับสำหรับเกมการแข่งขันในวันนี้ครับ วันนี้อยู่กับผมธีริบันหนองสาและคุณสรุตวิทูวินิตครับ ต้องบอกว่านี่คือเกมที่น่าดูสุดๆนะครับ แมตช์นี้เราจะได้ดูเกมที่บาร์เซโลนาเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
โอ้ตื่นเต้นครับวันนี้ครับการเจอกันของทั้งสองทีมนี่แฟนๆรอคอยคู่นี้เป็นอย่างมากนะครับ จะจบยังไงครับ เดี๋ยวรู้กันครับ
บาร์เซโลนาเสียบอลครับ เดลิก เมสันเมาท์ อามัดเดียโล โอกาสขึ้นนำแล้วครับ ดอนนารุมาเซฟได้ยังไงล่ะครับเนี่ย มาลูกนี้เจ้าตัวเซฟได้เลยครับพวกเขาผ่านวิกฤตไปได้แล้วครับ เลมเมนส์ มัสราอุย เรนเอมเบโม บรูโน่ เฟร์นันด์ส บอลอยู่ที่อามัด ดิอาโล บรูโน่ เฟร์นันด์ส ยังมีเพื่อนเป็น option ครับ จอมากๆแล้วไม่ธรรมดาครับโอ้โหเซฟลูกนี้สุดยอด super save นะครับทีมไม่เสียประตูโอ้โหในที่สุดพวกเขาก็ทำได้จริงๆนะครับหลังจากที่ควบคุมทุกอย่างในเกมนี้ไว้ได้หมดนะครับพวกเขาขึ้นนำไปแล้วครับ
กลับมาดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะเสียประตูครับเนี่ยครับโอ้โห
Number 19.
กดดันอยู่พักใหญ่ๆเลยครับก่อนที่จะได้จบสกอร์และเป็นประตูครับโอ้เกมรับถือว่าพลาดเลยนะครับไม่สามารถสกัดหรือว่าเคลียร์บอลได้ครับในจังหวะนี้
แบร์นาโด ซิลวา ฟานิสรอยมาแล้ว แมนยูไนเต็ดได้บอลไปครับ เอ็มเบโม บอลอยู่ที่คุณย่า เมสันเมาท์ อามัดได้บอล ซัดไปแล้ว มาอีกแล้วครับแต่ประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับตอนนี้พวกเขาขยับนำห่างไปแล้วครับ
โอ้โหยิง เต็มแรงเลยครับ
Goal for Manchester United.
ผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์เซฟเลยครับจังหวะนี้ครับยอดเยี่ยมมากครับ
Number 7.
เดียโก้ ฟอร์ลัน แบร์นาโด ซิลวา โอ้โหเสียการครองบอลครับ คาเซมิโล บอลอยู่ที่เอ็มบูโม ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกครับช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาชมเกมในช่วงครึ่งหลังกันต่อครับ
Dog display team, so stay in your seats for that.
ว่ากันต่อในช่วงครึ่งหลังครับจากครึ่งแรกที่จบไปแมนยูไนเต็ดนำห่างเลยครับ บรูโน่ เฟร์นันด์ส เอ็มบิโมได้บอล เมสันเมาท์ แมนยูไนเต็ดลุยขึ้นมาแล้วครับคุณผู้ชมโอ้โหโอกาสอยู่ไม่ไกลแล้วครับ โอ้ลูกนี้ไล่ press แล้วได้บอลกลับมาด้วยครับ สุดยอดไปเลยครับโอ้โหเจ้าตัวซัดไปคนเดียว2ประตูในเกมนี้ไปแล้วครับคุณผู้ชม
Manchester United goal, number 19.
โอ้โหกลับมาดูภาพช้าอีกทีนึงครับเห็นเลยนะครับตัดบอลได้ตรงนี้ครับ มาแล้วก็เข้าไปทำประตูได้เลยครับ โอ้ยยอดเยี่ยมจริงๆครับประตูนี้
เข้าสู่ครึ่งชั่วโมงสุดท้ายของเกมแล้วครับ เมสันเมาท์ บอลอยู่ที่บรูโน่ เมสันเมาท์ บรูโน่ได้บอล เกมบุกลุยขึ้นมาแล้วครับโอกาสได้ประตูครับเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเกมขาดสุดๆแล้วครับตอนนี้นำห่าง4ลูกไปแล้ว
Manchester United goal,
นี่ครับต้องชมเลยครับดูกันอีกครั้งหนึ่งครับมาอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ยิงระยะเผาขนเข้าไปครับแม่ง่ายๆเลยครับเป็นประตูที่สุดยอดครับ
number 7.
ดานิเอล มุนยอส แมนยูไนเต็ดได้ทุ่ม ช่วงเวลาสำคัญมากๆนะครับเกมนี้เหลืออีกแค่15นาที จะยิงหรือไม่ โอ้สุดยอดครับมาตะปันแฮตทริกไปแล้วครับสุดๆไปเลยครับคุณผู้ชม
Goal for Manchester United, number 7.
ครับมาดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะที่กองหลังเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับหลุดไปได้ครับแล้วยิงเข้าไปเลยครับหมดสิทธิ์เซฟครับเป็นประตูที่งดงามมากๆ
เบอร์บาตอฟ แม่เก็บบอลไว้กับทีมไม่ได้ครับ โอกาสจะมาช่องจะเปิดหรือเปล่า ดอนนารุม่าเซฟได้สบายเลยครับ
The fourth official has indicated there will be a minimum of 1 minute of added.
ทดเพิ่ม1นาที ครับ บรูโน่ เฟร์นันด์สหมดเวลาการแข่งขันแมนยูไนเต็ดเป็นฝ่ายชนะครับ
อย่างที่เราเห็นกันเลยนะครับมาวันนี้นี่ดีกันทุกตำแหน่งจริงๆครับผลงานของทีมครับการครอบครองบอลการเข้าทำครับเฉียบขาดครับเกมรับก็เยี่ยมนะครับต้องปรบมือให้เลยครับสำหรับฟอร์มในวันนี้ครับ